พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยโพสต์ข้อความหัวข้อจุดจบของฮุนเซนใกล้เข้ามาแล้วระบุว่าผมอ่านข่าวแบบนี้มา 4-5 ครั้งแล้วครับเป็นเรื่องของชาวกัมพูชาที่พยายามหลบหนีเข้าเมืองไทยโดยยอมเสียค่านายหน้าให้ชาวกัมพูชาด้วยกันเองทหารกัมพูชาในราคาประมาณ 5-6,000 บาทต่อคนอ่านแล้วก็เกิดความสงสารชาวกัมพูชาเหล่านั้นที่รู้ว่าเรื่องที่ฮุนเซนพูดมานั้นเป็นเรื่องที่โกหกทั้งสิ้นไม่ว่าจะมีงานให้ทำมีสวัสดิการทางการแพทย์แต่คนงานเหล่านั้นก็ต้องยอมกลับเพื่อไม่ให้พ่อแม่และญาติมิตรเดือดร้อนบางคนก็หนีจากการเกณฑ์ทหารเรื่องตรงนี้แสดงให้เห็นว่า 1. ฮุนเซนโกหกจนเริ่มมัดตัวเองดิ้นรนลำบากขึ้นเรื่อยๆ 2. ความเสื่อมศรัทธาของประชาชนต่อระบบฮุนเซนเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้จุดจบแล้ว 3. พันธมิตรของฮุนเซนในโลกก็น้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อกระทรวงต่างประเทศไทยและทหารเป็นอิสระจากนักการเมือง 4. ใส่ศึกในรัฐบาลไทยก็หมดไป 5. ไทยไม่ยอมเปิดด่านเงินก็ไม่เข้าคาสิโนก็เปิดไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเพราะนักท่องเที่ยวฝรั่งเศสเพิ่งจะมาถูกฆ่าตายไปที่ใกล้ๆนครวัดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง อย่าลืมนะครับรัฐบาลทุกประเทศถ้าประชาชนไม่เอาก็จบอำนาจจากกระบอกปืนก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เงินก็ไม่มีแจกจบเร็วขึ้นเหลือทางรอดทางเดียวคือแม้จะแพ้ก็ต้องรบกับไทยต่อไปอีกเพื่อให้ไทยกลับมาพูดคุยตามคำสั่งของประเทศมหาอำนาจจนเปิดด่านให้ได้